ทราบกันไหมครับว่าวิธีการซื้อกระทะใหม่มาใช้เนี่ยต้องทำยังไงก่อนที่จะนำมาทำอาหารนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกกันนะครับ เริ่มซื้อมาเนี่ยเราก็มาแกะสติกเกอร์ออกให้หมดก่อนนะครับ มันก็จะมีคราบสติกเกอร์อยู่นะ แกะเสร็จแล้วเราก็นำไปลนไฟก่อนเลยครับ เอาให้กาวที่ติดสติกเกอร์อยู่ที่เขายังติดอยู่ที่กระทะเราเนี่ยให้หลุดออกให้หมดนะครับ มันก็จะเป็นรอยไหม้ดำๆนิดหน่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่เกลือลงไปเลยครับ แล้วก็นำไปขึ้นจุดไฟนะครับ แล้วก็คั่วเกลือทั้งหมดเนี่ยให้เขาไปโดนที่เนื้อกระทะทั้งหมดเลยนะครับ ตัวสารเคมีที่เคลือบอยู่ที่กระทะเนี่ยนะครับเขาก็จะหลุดออกจนหมดนะครับ แล้วเราก็สามารถนำมาใช้ทำอาหารได้ดูสิครับ ความดำความสกปรกของเกลือที่เราคั่วมา โอ้โห น่ากลัวไหมล่ะ แล้วก็ไปล้างน้ำออกครับ ล้างน้ำสะอาดเนี่ยแหละครับ แล้วก็เริ่มใช้สกอตไบรท์เนี่ยถูออกให้หมดเลยครับ ก็จะมีคราบดำๆออกมาอยู่เห็นไหมล่ะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ถูวันนี้ผมใช้เวลาถูกันอยู่ 2-3 รอบเลยทีเดียวครับ เราจะต้องถูขัดออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นจะมีอันตรายได้นะ ถูออกล้างน้ำแฟบแล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาดให้หมดเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่พอนะครับ เราก็จะเอาไปเผาไฟให้แห้งอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อแห้งหมดแล้ว คราวนี้เราก็จะมาเทน้ำมันลงไปครับ เรียกว่าการเคลือบกระทะอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นกระทะเหล็ก เป็นกระทะอลูมิเนียม กระทะสแตนเลส ใช้ได้หมดเลยนะครับ วิธีเดียวกันหมดเลย เราก็ให้น้ำมันร้อนนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันเนี่ยไปเคลือบตามผิวของกระทะให้หมดเลย คราวนี้กระทะของเราก็จะลื่นปื๊ดเลยครับ เวลาทำอาหารนะครับ ก็จะสะอาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็อาหารก็จะไม่ติดกระทะนะครับ คราวนี้จะร่อนออกมาหมดเลยแหละ ดูสิครับ เห็นไหมไข่ไม่ติดกระทะแล้วนะครับ มีความร่อนทำไปอย่างนี้ทำอาหารไปสักพักหนึ่งนะครับ กระทะของเราก็จะมีความลื่นเลย